เล่นร่วมกันทำร่วมกัน มากกว่าทำคนเดียวมันสนุกกว่า แล้วทำงานสำเร็จได้ด้วยไม่ใช่ไม่สำเร็จแต่งานที่ทำมันจะยากกว่าทำคนเดียว นี่คือบทเรียน ทำงานคนเดียวมันจะง่ายมันจะไม่หนุก ทำงานมากกว่าหนึ่งคน หนุก ไม่ยาก ถ้าเราทำเป็น ตะกี้ทำเป็นไหมเรา ทำเป็นจึงประสบความสำเร็จเนี่ยแล้ววิธีการเดินก็มีหลายวิธีแต่ว่าผมให้ดูทีมหมายเลข4เพราะว่าเป็นวิธีที่ง่ายสุดนะ แต่ทีมหมายเลข1เนี่ยง่ายกว่าอีกนะ มีกลุ่มหนึ่งเขาเดินเป็นวงกลม เขาหมุนกันเป็นลักษณะของการ เวียนเป็นวงเป็นวงวงซึ่งจริงๆถามว่าผิดไหม ผมบอกว่าให้ไปเป็นลาย keep line โอเค นั่นกลุ่มนั้นก็ชอบคิดเยอะ ฉันทำอะไรง่ายๆไม่เป็นเว้ย ฉันต้องทำอะไรที่มันยากๆเว้ย คือเราเคยชินกับการปฏิบัติตนแบบนี้เราก็เลยถ้ามองในแง่นี้ก็คือดี นะแต่มันจำเป็นบางทีเราจำเป็นต้องทุ่มทุน ลงทุน ใช้ปัญญาใช้ความคิดอะไรให้มันมากขนาดนั้นไหม ไม่จำเป็นต้องแบบนั้นแล้วถ้าเราทำแบบนี้มันก็เป็นการสอนมนุษย์ ให้มนุษย์คนอื่นที่มีกิเลสหนาตัณหาเยอะมันอิจฉา มันเป็นการสร้างเงื่อนไขให้คนอื่นอิจฉาตาร้อนเราเพราะว่าเราเสือกทำเด่นกว่ามัน มันไม่มีใครอยากให้ใครเด่นเกิน คือมันดีเรานะที่เราคิดสร้างสรรค์นะ หาวิธีแปลกๆเอามาทำเพื่อทำให้เราสนุกแต่เราก็เหนื่อยมากกว่าปกติแหละเพราะเราสนุก เราจะได้แค่บางสิ่งแต่อย่างทีมหมายเลขสี่ ที่ชุดแรกที่เล่นน่ะ เราจะได้บางอย่างที่เล่นแบบวงกลมมันจะไม่ได้ หรือได้น้อยกว่า ได้น้อยกว่า แต่เอาละโลกนี้เป็นโลกเสรีพระบิดาบอกแล้วแต่คุณจะเลือกใช้วิธีไหนก็ได้แล้วแต่แต่ทุกวิธีที่เล่นน่ะ มันจะต้อง สั่นสะเทือน จิตใจ ของแต่ละคนออกมา ในลักษณะของการโอบอ้อมอารี โอบอ้อมอารี โอบไหล่โอบเอวโอบไหล่ โอบคอ โอบแขนคล้องแขน คำว่าอารีเนี่ยแปลว่าเอื้อเฟื้อ อารีก็คือเอื้อเฟื้อ เอื้อเฟื้อที่ตีนนะ เพราะโจทย์บังคับว่าห้ามเหยียบพื้นแบฟุตเหยียบพื้น อารีก็คือ ถ้ามึงไม่แบ่งที่ให้กูเหยียบยืน เหยียบเท้า ไม่เหยียบจานกูก็เหยียบเท้า มึงยอมกูเหยียบจานแล้วเหยียบเท้าล่ะถ้าเหยียบยอมเหยียบเท้าก็ยกขาข้างหนึ่งเว้นที่ว่างให้เพื่อนถ้าไม่ยกขึ้นก็ ย้ายไปเหยียบยืนร่วมกับอีกคนหนึ่ง ขาข้างนี้ก็เหยียบอยู่ตรงเนี้ยเพื่อแบ่งที่ให้เองเหยียบ ลักษณะแบบนี้เรียกอารี ถ้า การทำงานร่วมกันตรงเนี้ยไม่ลงตัว เมื่อมันไม่ลงตัวมันก็จะเป็นเงื่อนไขด้านลบให้แก่กันและกัน กรรมจักรมันก็จะเกิดขึ้นตรงนี้ตรงจากการที่ทำร่วมกันแล้วมันไม่ลงตัวขีดเส้นใต้ครับทำร่วมกันแล้วมันไม่ลงตัวครับ นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นเมื่อตะกี้ เราพอมองออกอย่างว่าถ้าเราจะมองในมุมของธรรมจักร เราจึงต้องแสดงความโอบอ้อมอารีต่อกัน ตลอดการเดินทางจากเส้นเริ่มต้นไปถึงเส้นชัย ไม่มีตอนไหนเลยที่เราไม่แสดงความโอบอ้อมอารีต่อกัน ถ้าพูดให้เป็นภาษาวิชาการก็แบบว่าต้องมีน้ำใจต่อกัน ต้องมีน้ำใจไมตรีต่อกัน ถ้าเราไม่มีไมตรีต่อกันเราจะจับเนื้อจับตัว จับแขนกันไหม มึงไม่ใช่เป็นมิตรกับกูกูจะไม่จับแขนมึงหรือกูไม่ให้มึงจับห้ามจับ ถ้าใช้ชีวิตร่วมกันแบบนั้นมันไม่สนุกนะ มันไม่สนุกนะ การหมุนธรรมจักรร่วมกันจึงเป็นสิ่งที่มนุษย์ซึ่งเป็นสัตว์สังคมจะขาดได้ไหมครับ ไม่ได้เลยครับตลอดการเดินทางครับขีดเส้นใต้ครับขาดไม่ได้เลยครับ เราเล่นแล้ว เราต้องสังเคราะห์ด้วยสมองซีกขวาก็ใช้ใบไม้นั่นแหละสังเคราะห์แสงแสงก็คือปัญญาเอามาใช้ปัญญาปัญญาก็คือแสงสว่าง แล้วเอาตรงนี้ไปปฏิบัติในชีวิตจริงเหมือนกับพืชเอาอาหารที่เกิดขึ้นจากตรงนี้เอาไปใช้หล่อเลี้ยงบำรุงลำต้นกิ่งก้านใบดอกราก ถูกไหม เรา ก็ไม่ต่างกับต้นไม้ ต้นไม้ที่ผมบอกยืนตัวตรงกลางแขนออกก็เหมือนกับกิ่งก้าน บนสมองก็คือสมองก็คือหัวก็คือยอดของต้นไม้ ยอดที่จะมีใบละอ่อนใบละอ่อนในนี้ทั้งใบอ่อนใบแก่คือที่สมองเรานี่แหละ ถูกไหมนะมันเราจึงต้องนึกภาพนี้แล้วก็ คิดแบบคู่ขนานนะ คิดให้มันเหมือนกันกับต้นไม้เราจะนึกภาพออก ใบไม้มีสองซีก มีเส้นกลางใบและมีซีกซ้ายกับซีกขวามันก็สังเคราะห์แสงทั้งคู่ถูกไหม แต่ขั้นตอนหนึ่งก็คือใช้วิธีวิเคราะห์ ขั้นตอนที่สองก็คือสังเคราะห์ วิเคราะห์ก็คือแยกแยะว่าเป็นแร่ธาตุชนิดใด แล้วเอาแร่ธาตุนั้นมาสังเคราะห์กับปัญญาก็คือสังเคราะห์แสงแสงสว่างก็คือปัญญา ที่พระเยซูบอกว่าน้ำมันในตะเกียงนั่นแหละ นะแล้วแต่จะเปรียบเทียบถ้าเราเข้าใจเราก็จะ สามารถเอาธรรมะจากธรรมชาติมาใช้ปฏิบัติให้เกิดประโยชน์ได้ นี่ก็คือ สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับกิจกรรมที่5เมื่อตะกี้นี้ เห็นภาพชัดเจนไหมครับสั้นๆง่ายๆชัดเจนนั่น